สวัสดีค่ะ สำหรับ อี พี ที่ หก วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ Syngonium Strawberry Ice กันค่ะ Strawberry Ice ก็จัดอยู่ใน Syngonium podophyllum คล้ายๆกับต้นเงินไหลมาด่างชมพู หรือ Pink Splash และ Pink Fleck ที่เราได้พูดถึงใน อี พี ที่แล้วนะคะ ความน่าสนใจของเจ้าตัวนี้ก็คือสีสันของใบค่ะ ซึ่งใบแก่นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นผิวหน้าที่เป็นสีเขียว แล้วก็มีด่างชมพูอ่อนหรือกระเขียวประปราย โดยกระดูกใบนะคะ ให้สังเกตว่ามีสีชมพูค่ะ ซึ่งแต่ละใบจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน ในหนึ่งต้นนะคะ เราจะเห็นสีของใบผสมผสานกันระหว่างสีชมพู สีน้ำตาลแดง สีเขียว หรือสีขาว ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์และก็การดูแลค่ะ เรามาลองดูรูปกันทีละใบกันเลยนะคะ อันนี้เป็นรูปหน้าใบค่ะ และหลังใบก็จะเป็นสีแบบนี้ค่ะ ใบนี้จะเห็นว่ามีสีชมพูทะลุมาถึงหลังใบเลยค่ะ แล้วก็มีส่วนของใบแก่นะคะ ที่เราได้ยกตัวอย่างไปแล้ว อันนี้ส่วนของหน้าใบค่ะ และหลังใบค่ะ ส่วนลักษณะของต้นที่เห็นกันส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นพุ่มกอเล็กๆค่ะ เวลาแทงหลอดใหม่ออกมานะคะ สีสันของหลอดก็จะค่อนข้างที่จะสดใสค่ะ และในช่วงนี้ซึ่งเป็นหน้าหนาวนะคะ น้องชอบอากาศแบบนี้มากนะคะ ทำให้สีสันของน้องเนี่ยสดมากขึ้น มีสีชมพูที่สวยมากขึ้นค่ะ รูปนี้อาจจะไม่ค่อยชัด แต่เพื่อนๆพอจะเห็นใช่ไหมคะว่าตัวหลอดใหม่ที่กำลังจะกางนี้สีสันสดใสเชียวค่ะ อันนี้เป็นส่วนของต้นที่เราจะให้ดูว่าเวลาแทงหลอดใหม่ออกมานะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะดูแน่น แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ โดยรวมแล้วแน่นๆแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนะคะ ส่วนราคานะคะก็ขึ้นอยู่กับลักษณะลวดลายของใบ แล้วก็ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ ต้นนี้เราได้มาในราคา สี่พันสองร้อย บาทค่ะ ตอนได้มาก็มีหลอดอยู่แล้วนะคะ หนึ่งหลอด แล้วก็มีใบประมาณ สี่ห้า ใบค่ะ มีใบฉีกหนึ่งใบ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ใบนั้นเหี่ยวค่ะ ส่วนวัสดุปลูกนะคะ เราก็จะใช้เหมือนกับตัว syngonium อื่นๆ ก็คือใช้วัสดุปลูกที่โปร่งค่ะ หลักๆเลยก็คือเน้นกาบมะพร้าวสับ แต่ว่าในที่นี้เราก็เสริมส่วนของปุ๋ยออสโมโคสสูตร สิบสาม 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 ไว้ด้วยค่ะ และปัจจัยอื่นๆ อย่างเช่นแสงและน้ำ ก็คล้ายๆกับ syngonium ตัวอื่นเช่นเดียวกันค่ะ เจ้าตัวนี้ก็ชอบแสงรำไร โดยไม่ให้โดนแดดจัดโดยตรงค่ะ เพราะจะทำให้ใบเหี่ยวได้ ส่วนน้ำนั้นเท่าที่เราสังเกตนะคะ น้องค่อนข้างชอบน้ำน้อย ถึงแม้จะชอบความชื้น และที่สำคัญเลยน้ำต้องไม่ขังค่ะ นั่นเป็นเหตุผลที่เราใช้กาบมะพร้าวสับนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการรวมภาพเล็กๆน้อยๆของเจ้า Syngonium Strawberry Ice ค่ะ เป็นต้นที่น่ารักและเลี้ยงไม่ยากเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถไปหาซื้อกันได้ ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการดูแลต้นไม้ของทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ